ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
นี่เราจะต้องเจอกันอีกแล้วเหรอฮะพ่อหนุ่ม
โทรศัพท์เราสองคนสลับกันนะครับพี่
แล้วไงต่อล่ะ
พี่ว่า ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า ตัดสายทำไม
ฮัลโหล ฮัลโหล คราวนี้จะเป็นอะไรอีกเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย อือหือ แบตหมด ละครไทยชัดๆโอ้สายชาร์จอยู่ไหนเนี่ย สายชาร์จอยู่ไหนเนี่ย สายชาร์จ เฮ้ยลืมไป สายชาร์จลืมไว้ที่โรงแรมนี่ ไม่น่านัดกินผู้ชายไว้เลยอ่ะ แย่จัง
ปิดเครื่องใส่ก่อนเนี่ย
ตอนนี้เขาจะคิดถึงเราอยู่ไหมนะวิเขินจังเลยอะเขินนะ เขิน